หัวข้อถัดไปก็เป็นการจัด ตกแต่งภายในเบื้องต้นนะครับ อันดับแรกก่อนที่เราจะจัดตกแต่งภายในอ่ะเราจะต้อง มีฝ้าเพดานก่อนนะครับ ในพวกฝ้าเพดานเราก็ต้องเขียนขึ้นมาก่อนเช่นอาจจะใช้คำสั่ง L ก่อนนะ แบบเร็วๆนะ เขียนแบบเร็วๆนะครับปิดปิดฝ้าเพดานให้มันก่อน ถ้าทำแบบเนียนๆมันต้องเขียนตามมุมเต่านะครับอย่างนี้ผมทำ เร็วๆให้ดูก่อนนะครับ ปิดฝ้าเสร็จปุ๊บ <coughs> แล้วก็เลือกดูว่าเราจะตัด มองเข้าไปส่วนนี้หรือมองเข้าไปส่วนนี้สมมติผมจะ เลือกที่จะมองจากหน้าบ้านเข้าไปเนาะ ผมก็ไปดูที่รูปตัดหนึ่งนะครับ เห็นไหมโดนตัดละจากนั้นผมก็เปิดเป็น perspective นะครับ ก็ซูมเข้าไปซูมเข้าไป อ่าเราก็จะได้ห้องเกิดขึ้นละ ทีนี้บางทีเราขยับซ้ายขยับขวาเนี่ยมุมมันเบี้ยวมันมันเอียงบ้างนะครับ ให้เราเปิดค่า Camera two point ทุกครั้งที่ทำ Interior ต้องทำเป็น two point นะครับเสามันจะตรงปุ๊บแหมตรงละแล้วขยับลงมา ทีนี้พอเราซูมเข้าไปเห็นไหมมันยังเห็นขอบข้างไม่สวยเราต้องตั้งค่าโฟกัสโฟกัสก็คือ อ่าเลนเลนกล้องนะครับแต่ตอนเนี้ยเลนกล้องผมคลิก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 ที่ฝั่งซ้ายมือนะครับที่เป็น แว่นขยายมันอยู่ที่สามสิบห้า ถ้าจะให้ดีก็อยู่ประมาณหกสิบหรือห้าสิบผมได้ไว้หกสิบเนาะแล้วกดกด enter แล้วก็ซูมเข้าไปใหม่เห็นไหมฮะ มันจะเลนจะดูกว้างขึ้น อ่าจากจากของเดิมที่มันจะดูแคบๆอ่าแล้วก็ใส่เป็น two point perspective เหมือนเดิมนะครับ อ่าได้ละเสร็จแล้วพอเราได้ภายในเสร็จปุ๊บแล้วก็คลิกขวากด add นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อ เป็นภายในนะฮะ อ่าโอเค นี้กลับมาดูที่ ไอ เอส โอ เห็นไหมอันนี้คือ ไอ เอส โอ มันก็เป็นภายในนะครับ อ่ะต่อไปเราจะเข้าสู่การ render ด้วย Enscape ให้คลิกสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ Start Enscape ปึ๊บ อ่าก็รอคอมพิวเตอร์ประมวลผลสักสักครู่หนึ่ง ถ้าใคร แรมเยอะหรือว่าการ์ดจอดีก็ ประมวลผลไวนะครับอ่าของผมได้ละ ทีนี้ก่อนที่เราจะ ทำอะไรเนี่ยเราต้องกดตั้งค่าตรงนี้ครับ Enscape อ่า Synchro เพื่อให้ตัว Enscape กับตัว หน้าจอ Sketch Up ของเรามันไปด้วยกันถ้าสมมติเราไม่ไม่กดเนี่ยเนี่ยผมหมุน Sketch Up อะ Enscape มันอยู่นิ่งๆเลยมันมันไม่มันไม่ไปด้วยเนาะ อ่าแต่ถ้าผมกดคำว่า extension อ่า Enscape นี่นะแล้วก็กด Synchro พอผมหมุน หมุนจอ Sketch Up เนี่ย นะฮะ Enscape มันจะไปด้วยนะครับไปด้วยกัน ไปพร้อมๆกันเวลาเราทำงานเราจะทำงานสองจอก็คือจอที่เป็น Sketch Up กับ จอที่เป็น Enscape แบ่งกันอย่างละครึ่งอย่างนี้ก็ก็จะดีครับนะฮะ อ่า ทีนี้ก่อนที่เราจะตั้งค่าแสงเราต้องมากำหนด Shadow ตรงนี้ก่อน ว่าเราจะเอาแสงเข้าด้านหน้าหรือแสงแสงเข้าด้านไหน วิธีดูก็ อ่า ดูจากจอภาพของ Sketch up ได้นะครับ Shadow อ่า เปิดเงาขึ้นมาปุ๊บ เราจะรู้แล้วว่า Shadow มาทางไหน อ่า เราสามารถปรับ สมมติผมปรับ อันนี้คือแสงเข้ามาจากด้านหน้าเอ้ยด้านข้างเนาะ ฝั่งนี้ อ่า มาจากฝั่งนี้ ฝั่งนี้กำลังดีนะครับสมมติว่าผมผมเอาเข้ามาตรงนี้ ตั้งค่าสว่าง มืดนิดหน่อย ทีนี้เวลาเราตั้งค่าใน Sketch up เนี่ย มันจะไม่มีผลกับ Enscape เลยนะครับ ไม่ไม่มีผลเลย ถ้าเรากดอัปเดตไว้ก่อน เพียงแต่ว่ามันจะเห็นเงาเกิดขึ้นแค่นั้นแหละ วิธีการตั้งค่าให้ภาพมันสว่างขึ้นเนี่ย ให้เรามากดตรงที่ที่ setting นี้ก่อนนะครับ อ่า อยู่ตรงนี้นะครับ Visual Setting คือคือการตั้งค่าที่มองด้วยสายตา อันดับแรกคือ Exposure เนี่ยก็คือบรรยากาศรวมเนี่ยของโปรแกรมทั่วไปมันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ถ้าเป็นงานภายนอก ห้าสิบ นั้นก็โอเคเพียงพอละ แต่ว่าถ้าเป็นงานภายในมันต้องสว่างขึ้นนะ แล้วก็อาจจะปรับไปที่ หกสิบ Exposure นะครับ เห็นไหมฮะ ยิ่งปรับเยอะๆ มันยิ่งสว่าง สว่างเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ เนี่ย ประมาณ หกสิบ นะ ด้านล่าง Rendering Quality ก็คือความละเอียด ผมตีไว้ประมาณความละเอียดสูง ถ้า Ultra ก็คือ Render ครั้งสุดท้ายแล้วมันสวยแล้วนะครับ แล้วก็ค่อยปรับเป็น Ultra อ่ะ Image Image ก็คือ อ่า อันนี้เป็นไฮไลท์นะครับ แสง แสงที่เป็นไฮไลท์ยิ่งปรับสูงยิ่งสว่างนะฮะ แต่ถ้าลดลงก็จะมืดลงนะฮะตรงนี้ Shadow คือเงา อ่า ปรับสูงปุ๊บเงาก็จะเข้มอ่อน อ่า ผมจะไม่ยุ่งกับมันตอนนี้นะฮะ อ่า Color Tem Temperature เนี่ยก็คืออุณหภูมิของสีนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้อยู่ประมาณหมื่น หมื่นสอง ถ้าเป็นงานภายในนะ แต่ละคนจะใช้ไม่ ไม่เหมือนกันนะ อ่า แล้วแต่สูตรแต่ผมชอบใช้ประมาณนี้นะครับ Motion Blur ก็คือทำให้ภาพมันเบลอ ซึ่งผมไม่ชอบภาพเบลอ ผมปิดเป็นศูนย์เลยนะครับ Lens Flare Lens Flare ผมก็ไม่ใช้ ผมก็ปิดเป็นศูนย์ ไอ้สองตัวล่างผมก็ไม่ใช้นะครับ ผมปิดเป็นศูนย์หมด Bloom นี่เป็นค่าความฟุ้งของแสงนะครับ ถ้าใส่ฟุ้งมากๆ แสงก็จะนุ่มๆ ก็เอาประมาณนี้ก็ได้นะครับ Atmosphere นี่คือ fog fog เป็นหมอก ผมไม่ชอบหมอก ผมปิดนะ ถ้าใส่เยอะมันมันฟุ้งเนี่ย อ่า ผมปิด ปิดแม่งเลยนะฮะ Sun Brightness ก็คือแสงอาทิตย์ ความเข้มของแสงอาทิตย์ สมมุติว่าเราต้องการแสงอาทิตย์เพิ่มขึ้น แล้วก็ใส่นะ มันก็สว่างขึ้นนะฮะ สว่างขึ้นเรื่อยๆ ยิ่ง ยิ่งงานภายใน Sun Brightness ถ้างานภายในเนี่ยมันก็ยิ่งฝั่งนี้มันก็จะมืดเนาะ อืม แล้วก็เอามาสักกลางๆนี่ก็น่า น่าจะสวยแล้วนะฮะ Shadow Sharpness ก็คือความคมของเงา ถ้าไม่ตั้งเลยมันก็จะประมาณนี้ ถ้าเพิ่มสูงเห็นไหมฮะ ยิ่งยิ่งสูงเงามันยิ่งแข็ง ลดปุ๊บเงามันเบลอ ผมชอบอยู่ประมาณกลางๆนะ มันดูไม่หลอกตาดีอ่าโอเค Intensity อะไรต่างๆก็ไม่ไม่ต้องมายุ่งมันก็ได้นะครับ Ambient ก็แล้วแต่อยากปรับก็ปรับ อ่าแต่ไม่ได้ปรับนะครับ มุมตามขอบมันก็จะมืดๆแต่ถ้าเราปรับ Ambient เยอะเนี่ยก็สว่างๆ ก็มันเหมือน Photoshop ครับ คือเราสามารถ อ่า ลองปรับดู มันอาจจะมีความแตกต่างนี้นิดๆหน่อยๆ ก็ไม่เป็นไร Output ก็คือส่งออกเป็นไฟล์อะไร Full เอช ดี อ่า หรือว่าจะเป็น Ultra เอช ดี อ่า สมมติเป็น Full แล้วกัน Full ก็คือพันกว่า นะฮะ Maximum อันนี้เป็นวิดีโอนะไม่ต้องยุ่งกับมันนะฮะ แล้วก็ Sky Sky คือท้องฟ้าที่อยู่ภายนอก หรือว่าพวกไฟล์ เอช ดี เอ็ม ไอ ซึ่งมันจะเป็นงานภายนอกเราไม่ใช้ก็ได้ไม่เป็นไร อ่า เบื้องต้นบรรยากาศภายนอกจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของบรรยากาศภายในต่อนะครับ